Forza สามห้าศูนย์ นะครับ มา setting โช้คหน้าใหม่นะครับ มาดูที่โต๊ะทำงานกันนะครับ อันนี้เป็นโช้คของ ของ Forza นะครับ Forza สามห้าศูนย์ นะครับ ตอนนี้ก็มีมีชุดโหลดขายแล้วนะครับ อยากได้เตี้ยมากเตี้ยน้อยนะครับ ถ้าเตี้ยมากๆก็แนะนำว่า ซื้อซื้อเป็นสปริง ตัวยาวไปด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากโหลดแค่นิดหน่อยไว้ใช้งานนะครับ ก็ซื้อแค่ชุดโหลดเป็นสปริงตัวสั้นก็พอนะครับ อันนี้ ทดสอบมาแล้วนะครับ จะไม่แข็งกระด้างนะครับ ที่ไหนดีดแรงนะครับ ที่นี่ไม่ดีดแรงนะครับ ขี่ใช้งานได้นะครับ ตกหลุม ไฟหน้าจะไม่กระแทกกับบังโคลนนะครับ ก็ ประกอบตามมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับ น้ำมันโช้คก็เป็นของ Ohlins นะครับ การไขกันอะไรก็ตาม torque มาตรฐานที่กำหนดนะครับ คันนี้นี่ถูกไขมาแน่นเวอร์มาตั้งแต่แผงคอ รวมถึงน็อตตัวล่างกระบอกโช้คตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ยใครสนใจก็จะซื้อไป ดี ไอ วาย เองก็ได้นะครับ ก็ สั่งซื้อได้นะครับ หรือว่าถ้าอยากจะมาทำที่ร้านก็แวะเข้ามาได้ ความสูงเดิมนะครับ ความสูงเดิม เจ็ดร้อย บาทนะครับ setting ใหม่ให้นุ่มหนึบนะครับ น้ำมันนะครับ จัดโปรอยู่นะครับ ไม่ต้องเลอะมือเองนะครับ เครื่องมือมาตรฐานนะครับ ประกอบให้ตามมาตรฐานเป๊ะๆนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการซื้อสปริงโหลดก็ก็เพิ่มตังค์นะครับ เพิ่มตังค์นิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเราลงมือลงมือประกอบโช้คครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันใหม่นะครับ วันนี้น้ำมันเป็นน้ำมันเก่านะครับ เก่าเดิมบ้างเก่า เก่าเปลี่ยนมาบ้างสูตรไหนสารพัดสูตร <laughs> วันนี้เดี๋ยวทิ้งหมดเลยนะครับ ยังไม่ว่างเดินออกไปทิ้งครับวันนี้งานเยอะ โอเคครับ ลงมือทำงานกันต่อครับ นี่ก็น็อตเราก็ไม่ลืมนะครับ ที่จะทาน้ำยากันคลายนะครับ เราใช้เป็นสีแดงนะครับ อันนี้เราก็ลงมือประกอบแล้วนะครับ ต้องเร่งมือหน่อยนะเดี๋ยวมี Forza มาอีกคันหนึ่งนะครับ ให้ลูกค้าคุยกันไปก่อน <laughs> ขาโปนะครับ ดีกว่าเลอะมือมานั่งทำเองนะครับ อันนี้ก็ไขเบรกนะครับ ใช้ประแจ torque ไขนะครับ อย่ารุนแรงนะครับ เอาแค่ torque ที่กำหนดนะครับ แล้วก็จะไขน็อตเพลาล้อนะครับ น็อตเพลาล้อก็ใช้เป็นเบอร์เบอร์สิบเก้านะครับ น็อตเพลาล้อนะครับ น็อตเพลาล้อนะครับ ไข torque นะครับ
ไม่ใช่อ่ะ
ใช่ไหมเนี่ยมันจะแน่นใช่ไหม นี่แหละยอมยอมน้ำมันแพงเนี้ยมันมันได้ใจตรงนี้แหละ สวยดี